สวัสดีครับ ให้ดู D-Max นะครับผมเป็นคลิปวิดีโอให้ดูโดยรวม ภาพรวมของคันนี้นะครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับผม เป็น D-Max 1.9 นะครับผมเป็นตัว Z ปีรถออกเดือน 12 ครับ ปี 17 จดปี 2018 ครับผม เลขไมล์อยู่ 49,000 กิโลแท้เลยนะครับ ไมล์น้อยมาก รถจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ จะใช้แบบใกล้ๆนะครับผมเจ้าของเก่า ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ นี่ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยครับ สีเสือเดิมหมดเลยนะครับ ดูรอบๆก่อนนะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปดูภายในกันครับ นี่ครับผม เป็นตัว 1.9 ตัว Z นะครับ เกียร์ออโต้ 4 ประตู เลขไมล์ 49,000 โลแท้ๆเลยนะครับ วิทยุแอร์เกียร์ออโต้นะครับ จะเป็นเบาะผ้า ตรงรุ่นเขาเลย เบาะผ้านี่สวยตึงไม่มีขาดเลย ด้านหลังนะครับ เพดาน มาดูอีกฝั่งหนึ่ง เบาะจะสวยเลยสภาพ คนนั่ง กิฟเลยครับ book service กุญแจสองดอกครบนะครับ book คู่มืออะไรครบหมด ตามรูปเลย เขาจะออกวันที่ 28 นี่แหละครับ ธันวาคม ออกปลายปีเลยครับ book service คู่มือครบ รถเดิมหมดนะครับผมแกะได้ดูทุกบานได้เลยนะครับน็อตไม่มีขยับ น็อตไม่มีขยับเลยครับ น็อตเดิมหมดผมให้ดูในห้องเครื่อง ท้ายเทยเดิมหมด นี่ดูได้ทุกบานเลยครับจะเดิมหมดทุกคัน รับประกันทุกคันในร้านเลยนะครับ เสาเดิมหมด รับประกันเลขไมล์รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อครับผม ในส่วนห้องเครื่องบ้าง นะครับเดิมหมดเลย เพจครบ โอเค สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับหรือจะเข้ามาชมรถจริงที่ร้านได้ก่อนนะครับผม รถจะได้มือเดียวไมล์ 49,000 โลนะครับ ออกไปปี 17 จบปี 2018 เกียร์ออโต้ 1.9 ตัว Z นะครับผม งั้นสนใจสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ